안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเม้าท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงตัวท็อปด้าน visual นะครับจาก generation ที่ 3 แล้วก็ generation ที่ 4 ที่ในตอนนี้ชาวเนติเซนเกาหลีเนี่ยกำลังออกมาถกเถียงกันเกี่ยวกับความสวยความ visual ของทั้งคู่กันอยู่ เริ่มกันเลยนะครับจากรุ่นที่ 3 เนี่ยนั่นก็คือไอรีนจาก Red Velvet นั่นเองนะครับแล้วก็จาก generation ที่ 4 นั่นก็คือวอนยองหรือว่าจางวอนยองจากวง IVE นั่นเอง ในตอนนี้นะครับชาวเน็ตเกาหลีเนี่ยเขาก็ออกมาโต้เถียงกันว่าตัวแทน visual จากรุ่น 3 อย่างไอรีนกับตัวแทน visual จากรุ่น 4 อย่างวอนยองนั้นใครกันแน่ที่สวยกว่ากัน โดยเรื่องราวนี้นะครับก็เริ่มขึ้นมาจากชาวเน็ตเนี่ยที่ได้มีการโพสต์ไว้ในเว็บบอร์ดของเกาหลีว่าฉันเป็นคนเดียวที่คิดว่าไอรีนน่ารักกว่าหรือเปล่า น่าจะหมายถึงว่าน่ารักกว่าวอนยองหรือว่าสวยกว่าวอนยองหรือเปล่านะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็มีชาวเน็ตอีกจำนวนไม่น้อยเลยที่เข้ามาพูดถึงแล้วก็มาแสดงความคิดเห็นกันนะครับบางคนเนี่ยก็บอกว่าทุกคนเห็นพ้องต้องกันเลยว่าไอรีนนั้นเนี่ยไม่เป็นรองใครในด้านของความสวยแล้วก็ความ visual แต่ก็ยังมีนะครับชาวเน็ตที่บอกว่าคิดว่าไอรีนนั้นมีความเป็น visual ที่เป็นตำนานที่สุดแล้ว ไม่ว่าจะจาก generation ที่ 3 หรือว่า generation ที่ 4 ในตอนนี้ ทุกคนก็ยังคงพูดถึงความ visual ของไอรีนอยู่บางคนก็บอกว่าคิดว่าไอรีนสวยกว่าวอนยองมากๆ เธอดูโตเป็นผู้ใหญ่และมีความสวยที่สง่างามมากกว่า บางคนก็บอกว่าไอรีนนั้นสวยกว่าแน่นอน ถึงแม้ว่าไอรีนจะมีอายุที่มากกว่า จะโตเป็นผู้ใหญ่กว่า แต่ความสวยของไอรีนนั้นก็ยังสามารถจะเทียบกับวอนยองที่เด็กกว่าได้ แต่ว่าก็ยังมีคอมเมนต์อีกบางส่วนนะครับที่บอกว่าไม่ว่าจะไอรีนหรือวอนยองทั้งคู่ก็สวยในแบบฉบับของตัวเอง และก็ยังมีที่บอกว่าไอรีนสวยในอีกรูปแบบหนึ่ง และวอนยองก็สวยในอีกรูปแบบหนึ่ง ทั้งคู่ต่างมีความสวยความ visual ที่เป็นตำนานเหมือนกัน ชาวเน็ตบางคนนะครับก็บอกว่าไม่จำเป็นจะต้องมาเทียบความสวยความ visual เลย แต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน ฉันคิดว่าทั้งไอรีนและวอนยองนั้นก็สวยสมกับความเป็น visual ที่เป็นตำนาน แถมยังมีนะครับที่บอกว่าถ้าตัดเรื่องอายุออกไปไอรีนนั้นเธอดูเด็กมากๆ และก็ยังดูสวยสง่าตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้ วอนยองก็ดูสวยเหมือนกัน เธอนั้นดูสง่างามมากกว่าวัยของเธอด้วยซ้ำแต่เธอนั้นก็ยังคงสวยสมวัย และหลังจากนี้ไปเธอจะสวยขึ้นไปอีกเรื่อยๆ ตามช่วงอายุความสวยของเธอที่จะพัฒนาขึ้น เรียกได้ว่าชาวเน็ตบางส่วนนะครับก็ชื่นชอบความสวยของไอรีนและก็ชื่นชอบความสวยของวอนยองแตกต่างกันไป บางคนก็บอกว่าไอรีนสวยกว่า บางคนก็บอกว่าวอนยองสวยกว่า แต่ก็มีอีกหลายคนเหมือนกันที่บอกว่าความสวยนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของแต่ละคนไปไม่มีใครเนี่ยที่จะชื่นชอบอะไรเหมือนกัน ความสวยเนี่ยมันไม่ได้เฉพาะเจาะจงอยู่แค่ว่าคนนี้สวยแบบนี้นะครับ แต่ว่าชาวเน็ตเนี่ยก็ยังคงพูดถึงกันอยู่นะครับในตอนนี้ว่าทั้งคู่เนี่ยใครสวยกว่ากันสำหรับทุกคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเรื่องราวนี้ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย แต่สำหรับเรานะครับบอกเลยว่าความสวยความ visual ของแต่ละคนเนี่ยก็แตกต่างกันไปแน่นอน อย่างสีหนึ่งสีเนี่ยแต่ละคนก็ชอบเฉดสีของสีสีนั้นที่แตกต่างกันไป อย่างสีชมพูบางคนก็ชอบชมพูเข้ม ชมพูอ่อน ชมพูนูดนะครับ ดังนั้นเนี่ยความสวยเนี่ยก็เหมือนกัน ไม่มีอะไรที่สามารถจะวัดได้นะครับว่าแบบนี้คือสวยที่สุด แบบนี้คือสวยกว่า หรือว่าแบบนี้คือสวยน้อยกว่า มีแค่ว่าฉันชอบความสวยแบบนี้ ชอบความสวยแบบนี้เท่านั้น ยังไงก็มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับทุกคน แต่ก็ขอให้คอมเมนต์กันแบบสุภาพสุภาพละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมส่งกำลังใจให้กับสาวๆ ไม่ว่าจะเป็นวอนยองจากวง IVE หรือว่าไอรีนจาก Red Velvet กันเยอะๆนะครับ แล้วมารอดูกันดีกว่าว่าหลังจากนี้ทั้ง 2 วงจะมีผลงานอะไรออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันบ้างหรือเปล่านะครับ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ